สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ ก็ได้มาปรับปรุงพื้นที่นะครับ หรือว่ามา clearing นะครับ ซึ่ง มันเป็นคันร่องเก่านะครับที่ ทำไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับการพัฒนา นะครับ ทางเจ้าของที่นะครับ มีพื้นที่อยู่ประมาณสี่ไร่นะครับ ก็ต้องการที่จะมาปรับปรุงพื้นที่นะครับ เพื่อลดภาษีที่ดินว่างเปล่า นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่แถว ไอ้ลาดมงคลนะครับคลองหกธัญบุรีนะครับ อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ แถวแถวบึงพระรามเก้านะครับ อ่างเก็บน้ำบึงพระรามเก้านะครับ ก็จะพัฒนานะครับ ยกเป็นคันร่องนะครับ พัฒนาเป็นคันร่อง แล้วก็ จะปลูกต้นจามจุรีนะครับ แปลกเหมือนกันนะจะปลูกต้นจามจุรีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับ พื้นที่สี่ไร่ นะท่านใดสนใจนะครับ หรือว่ามีความประสงค์มีพื้นที่ว่างเปล่า อยากจะพัฒนาให้เป็นพื้นที่เพื่อการเกษตรนะครับ เพื่อลดภาษีที่ดินว่างเปล่านะครับ ก็ติดต่อทีมงานเรามาได้นะครับ ทีมงานดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ กับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม สอง แปด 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 หนึ่ง ครับ